ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ทำใจให้สงบ ทำใจให้ว่างทำใจให้โล่งสมองให้โปร่ง มีความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกไปด้วย ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆอย่าไปบังคับลมหายใจนะอย่าไปเพ่งลมหายใจ อย่าไปจดจ่อลมหายใจ ถ้าเรา เอาสมองส่วนบนไปเพ่งที่ปลายจมูกของเราสมองก็จะตรึง ถ้าเราเอาใจไปจดจ่อที่ปลายจมูกของเรา หน้าอกก็จะแน่น เราพยายามเพียงแค่มีความรู้สึกรับรู้เวลาลมหายใจกระทบปลายจมูกของเราเหมือนกับนายประตูทวาร ที่คอยสังเกตดูว่ารถคันไหนจะวิ่งเข้าอยู่ที่ตรงประตู ทางเข้ารถคันไหนจะวิ่งออกก็รู้อยู่ที่ตรงประตูทางออก ซึ่งเรียกว่า มีความรู้ตัวรู้กายอยู่ปัจจุบันทุกขณะลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องจากหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาที ความรู้ตัวของเราก็ สืบต่อเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวทั่วพร้อมอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเจริญสติรู้กาย ส่วนการเกิดของใจ หรือว่าความคิดที่เกิดจากใจของเราการเกิดของความคิดที่เกิดจากอาการของใจหรือว่าอาการของขันธ์ห้าอันนี้มีกันทุกคน บางคนก็เยอะบางคนก็มากบางคนก็น้อย บางคนก็ ใจก็เกิดกิเลสเยอะบางคนก็เกิดกิเลสน้อย มีกันประจำแล้วก็มีเยอะด้วยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่รู้ว่าคิดสักกี่เรื่อง ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราสักกี่ครั้ง เราก็ขาดการสังเกตขาดการวิเคราะห์ คิดก็รู้ เพราะว่าใจเป็นธาตุรู้ ความเกิด ความเกิดความยึด ความเกิดคือความหลงอันละเอียด ใจของเรานี่เกิดหลงมาเกิดมาสร้างขันธ์ห้ามาสร้างร่างกายขึ้นมาแล้วก็มาอาศัย แล้วก็พัฒนาจากเด็กเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ จิตวิญญาณก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆมีความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดี บางคนก็เบาบางจากกิเลสบางคนก็เพิ่มกิเลสเข้าไปมากมายจน ขัดเกลาไม่ไหวก็มี ตัวใจตัวเดิมนั้นเป็นใจที่บริสุทธิ์ อยู่ในความบริสุทธิ์อยู่ในความว่างความไม่รู้ความหลง เขาถึงหลงวนเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้ว่าอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ อันนั้นพระพุทธองค์ไม่ให้ไป ท้วงติ่งท้วงเท้าถึง ให้ดูรู้อยู่พยายามดูตัววิญญาณซึ่งมาอาศัยอยู่ในกายของเรา มาแก้ไขวิญญาณในกายของเราตรงเนี้ย ซึ่งมาอาศัยกายมาสร้างกายขึ้นมา ท่านถึงให้เจริญสติ เข้าไปลงที่กายของเราหลวงพ่อก็บอกอยู่ทุกวัน อานาปานสติสติรู้กายที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้ ส่วนการเกิดการดับของใจ นั่นก็มีอยู่เดิม เรารู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็ดับ เราก็ดับใช้สมถะดับหรือว่าอยู่กับลมหายใจ เพียงแค่การเจริญกับการสร้างสติให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงตรงนี้ก็ยังพากันทำลำบากอยู่ ทั้งที่ศรัทธาความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยนั้นมีอยู่ การแสวงหาธรรมมีอยู่การทำบุญให้ทานมีอยู่ความเสียสละบารมีส่วนอื่นนั้นมีอยู่ ไม่ใช่ว่า ทำปุ๊บจะได้ปั๊บเราต้องหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ จนใจของเราคลายออกหงายออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าสัมมาทิฏฐินี่แหละที่แยกออกคลายออกที่ท่านเรียกว่าความเห็นถูก เห็นความจริงเห็น เข้าใจในคำว่าอัตตาอนัตตาเข้าใจคำว่าสมมุติวิมุตติเข้าใจรู้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายของตัวเรา รู้จักขัดเกลากิเลส กิเลสหยาบเป็นอย่างนี้กิเลสละเอียดเป็นอย่างนี้กิเลสเกิดขึ้นที่กายเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นที่ใจเป็นอย่างนี้ เราจะแก้ไข อย่างไรในชีวิตแต่ละวันประจำวัน ขณะรู้ตัวทั้งปัจจุบันทั้งไม่ปัจจุบันเราก็พยายามแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราเจริญสติเป็นเพื่อนใจอบรมใจให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นอยู่ตลอดเวลา ขณะนี้ใจของเราเกิดกิเลสเราก็ละกิเลส เรามีความรับผิดชอบมีสัจจะมีวิริยะความเพียรหรือไม่ ความเพียรที่ถูกทางหรือเปล่าเราก็ต้องพยายามเจริญสติเข้าไป เห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล ว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน พระเราก็เหมือนกันชีเราก็เหมือนกันทุกคนมีธาตุสี่ขันธ์ห้ามีวิญญาณเข้ามาครอบครองเหมือนกันหมดถ้ารู้จักวิเคราะห์รู้จักพิจารณาอย่าปล่อยโอกาสทิ้งพยายามรีบตักตวงสร้าง หากำไรชีวิตในร่างกายก้อนนี้ขณะที่เขายังมีกำลังอยู่ถ้าหมดกำลังแล้วก็หมดสภาพ ก็คงมีตั้งแต่บุญกับบาปนำทาง บุคคลผู้รู้ก็ละอกุศลเจริญกุศลหรือว่าละบาปสร้างบุญ ไม่ยึดติดในบุญทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ก่อนที่ธาตุขันธ์จะแตกจะดับขณะที่ยังไม่ถึงเวลาเราก็ยิ่งสนุก สร้างประโยชน์มากมายประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าเอาประโยชน์ปัจจุบันให้ได้เสียก่อน ทำความเข้าใจกับทรัพย์ภายในทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกอริยทรัพย์ ทรัพย์ ภายในคือความบริสุทธิ์ใจความสะอาดความบริสุทธิ์ ทั้งทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในก็เกี่ยวเนื่องกันเหมือนกับเราขึ้นบนบ้านก็อาศัยบันไดบันไดก็อาศัยลูกบันไดลูกบันไดก็อาศัยราวบันไดอยู่รวมกันก็จะขึ้นถึงตัวบ้าน การปฏิบัติบำเพ็ญการขัดเกลากิเลสกิเลสหยาบกิเลสละเอียดการชี้เหตุชี้ผลเห็นการเกิดการดับเห็นการแยกการคลาย จนเกิดความเบื่อหน่ายนั่นแหละมองเห็นความเป็นจริงนั่นแหละ แล้วก็หาทางละออกให้มันหมด ให้เหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นหลวงพ่อก็ได้แต่แค่เล่าให้ฟังถ้าพวกท่านไม่ไปปฏิบัติให้ปรากฏขึ้นที่ใจก็จะไม่เข้าถึงไม่รู้ความเป็นจริง ถ้าพวกท่านไปประพฤติไปปฏิบัติจนปรากฏขึ้นที่ใจ ก็ถึงจะรู้ความเป็นจริง บุคคลที่จะเข้าถึงความเป็นจริงได้ต้องเป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศ มีความเสียสละเป็นเลิศมีสัจจะมีความจริงกับตัวเอง แล้วก็รีบแก้ไขไม่เสียดายอะไรอาวรณ์กับกิเลสเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนมากก็มีแต่จะแสวงหากิเลสมาทับถมดวงใจของตัวเราทั้งดีทั้งไม่ดีนั่นแหละก็พยายามค่อยแก้ไขกันไปนะเอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำเอาพากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ